สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ บทเรียนรวีการเป็นเจ้าสาวขององค์พระคริสต์ ในสัปดาห์ที่แล้ว พี่น้องได้เรียนรู้และศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันในหัวข้อการถูกเรียกให้มาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์โดยมีข้อความจากองค์เจ้าบ่าว เชื่อว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่พี่น้องได้ศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกัน พี่น้องสามารถนำพระคัมภีร์ จากการเรียนรวีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ พระเจ้าทรงเป็นองค์เจ้าบ่าว พระเยซูคริสต์ทรงทนุถนอมพี่น้องเป็นอย่างดี การที่เราศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันจะทำให้เรา ลึกซึ้งกับข้อพระคัมภีร์และเข้าใจในสิ่งที่พระองค์จะทรงพูดกับเรา เราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อและเป็นคริสตจักรของพระองค์ พระองค์ทรงมีเป้าหมายในการที่จะชำระเจ้าสาวและคริสตจักรของพระองค์ให้สะอาดและบริสุทธิ์ด้วยถ้อยคำที่พระเจ้าทรงตรัสผ่านพระวจนะ ในพระวจนะและประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เจ้าบ่าวเริ่มต้นที่อาดัม เจ้าสาวเริ่มต้นที่เอวา ในสวนเอเดนจะจบลงที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเขาจะอยู่ในสวนแห่งแผ่นดินสวรรค์นั่นคือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ พระเจ้าทรงสร้างอาดัมและเอวาตามพระฉายาของพระองค์ พระเจ้าทรงออกแบบมนุษย์ให้ตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อให้มนุษย์มีความสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงบรรยายให้เราเห็นถึงความปรารถนาอันเร่าร้อนของพระองค์ที่ต้องการให้มนุษย์ทั้งหลายนั้นเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อที่26และข้อที่17กล่าวว่าแล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินโลกทั้งหมด พระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นหญิงและเป็นชาย การที่มนุษย์นั้นได้เป็นพระฉายาของพระเจ้าทำให้เรามองเห็น3ส่วนที่ลึกซึ้งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมอาดัมและเอวาถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าและทำไมเราถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระฉายาของพระองค์ให้เรามาดูทั้ง3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่1เป็นเพราะว่าวิญญาณของมนุษย์ 2 จิตวิญญาณของมนุษย์ 3 การไถ่อย่างสมบูรณ์ของมนุษย์ 1. วิญญาณของมนุษย์มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่พระเจ้าทรงมอบให้ มนุษย์มีชีวิตขึ้นได้เพราะพระเจ้าทรงมอบชีวิตนั้นจากพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่17แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ 2. จิตวิญญาณของมนุษย์แต่ละคนนั้นมีความสามารถพิเศษที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ประกอบไปด้วย3ส่วน คือ ความคิด มนุษย์มีความพิเศษเฉพาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้ มนุษย์สามารถมีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ มีความคิดและมีอารมณ์ที่ บวกหรือลบก็ได้ มีอารมณ์ที่ชื่นชมยินดีโกรธหรือเศร้าได้ มีการตัดสินใจที่ทำถูกหรือทำผิดได้ เพราะการกระทำทุกอย่างในการตัดสินใจจะส่งผลต่อเราในวันนี้และในอนาคต ซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเลือก ถ้าเราเลือกที่จะทำดี ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้า นั่นก็จะส่งผลให้เรามีชีวิตนิรันดร์และเชื่อว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราก็มั่นใจได้ว่าเราไปอยู่กับพระเจ้าอย่างแน่นอน 3. การไถ่อย่างสมบูรณ์ การไถ่อย่างสมบูรณ์จะเกิดขึ้นเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา ในวันนั้นร่างกายของเราจะเปลี่ยนสภาพใหม่ ไม่เหมือนกับสภาพเดิม ร่างกายของเราจะมีสง่าราศี เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้ เหมือนที่พระองค์ทรงพูดไว้ในพระวจนะของพระองค์ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 21 กล่าวว่า พระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงร่างกายอันต่ำต้อยของเรา ให้เหมือนพระกายของพระองค์ที่เต็มไปด้วยสง่าราศีและพระรัศมี ตามพลังอำนาจที่พระองค์ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งอยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์ วันนี้นะคะเปิ้ลมีภาพเจ้าสาวของพระคริสต์4คนจากพระคัมภีร์เดิมมาให้พี่น้องนะคะ มี4คนด้วยกัน คือเอวา เรเบคา นางรูธ และเอสเธอร์ คนแรกนะคะ นางเอวา เอวาเธอเหมาะสมที่จะเป็นคู่อุปถัมภ์กับอาดัม เพราะเธอถูกสร้างมาเคียงคู่ คู่คิดคู่การตัดสินใจ และปราศจากความอับอาย ความสัมพันธ์ของเอวาและอาดัมนั้นสนิทสนมกันมาก สะท้อนถึงความใกล้ชิดที่สนิทสนมกับการที่เขานั้นได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า พระเจ้าทรงพูดถึงเกี่ยวกับพระเยซูและคริสตจักรเป็นภาพสะท้อนของความใกล้ชิด ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เดิมด้วยกันนะคะ จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 25 พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า แล้วพระยาเวห์พระเจ้าจึงทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่ พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงซีกหนึ่งของเขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูก ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระยาเวห์พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง และทรงนำมาให้ชายนั้น ชายนั้นจึงว่า นี่แหละ กระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะเรียกคนนี้ว่าหญิง เพราะคนนี้ออกมาจากชาย เพราะเหตุนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันกับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายกันอยู่สองคนและไม่อายกัน ตัวอย่างภาพเจ้าสาวคนที่สองนะคะ นางเรเบคา เรื่องของนางเรเบคาเริ่มต้นที่วันหนึ่ง อับราฮัมได้ให้เอลีเอเซอร์คนใช้คนสนิท ไปตามหา เสาะหาลูกสะใภ้มาให้กับลูกชายของตนที่ชื่ออิสอัค เมื่อเอลีเอเซอร์ได้รับคำสั่งจากเจ้านายของเขา เขาได้วางแผนก่อนที่จะไปตามหา เขาได้อธิษฐานต่อพระเจ้าว่า คนที่จะมาเป็นภรรยาของอิสอัคนั้น จะตอบสนองคำอธิษฐานของเขาที่มีต่อพระเจ้าว่า จะต้องยกน้ำให้เขาดื่มพร้อมกับอูฐ10ตัว เมื่อเป็นดังนั้น เอลีเอเซอร์ได้เดินทางไปยังเมืองที่เรเบคาอาศัยอยู่ และ เอลีเอเซอร์ได้พบกับนางเรเบคา เธอได้ตอบสนอง ด้วยการให้น้ำและ อูฐทั้ง10ตัวกิน ทำให้เอลีเอเซอร์มั่นใจว่านางเรเบคาคนนี้ คือคนที่ใช่และจะเป็นภรรยาของอิสอัคในอนาคต เรื่องราวตรงนี้ทำให้เราได้มองเห็นว่านางเรเบคาเป็นเจ้าสาวที่เต็มไปด้วยหัวใจแห่งการเชื่อฟัง มีหัวใจที่กว้างขวาง เพราะเธอนั้นไม่เพียงคิดถึงแค่ตนเอง เธอยังคิดถึงคนอื่น รวมถึงสัตว์เลี้ยงที่ เธอมองเห็นอยู่ตรงหน้าด้วย เธอไม่ละเลย กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลย ให้เรามาดูภาพเจ้าสาวคนที่3ด้วยกันนะคะ คือนางรูธ นางรูธเธอเป็นหญิงชาวต่างชาติ เธออาศัยอยู่กับ แม่สามีที่ชื่อนาโอมี เธอได้เป็นลูกสะใภ้ แต่ลูกชายของนาโอมีที่เป็นสามีของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งนางนาโอมีแล้วก็นางรูธจึงต้องเดินทางออกไปอย่างที่ที่มีที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า เรื่องราวก็เริ่มต้นที่ตรงนี้คือระหว่างทางนางนาโอมีได้ให้โอกาสการตัดสินใจกับนางรูธ นางรูธเธอยืนยันว่าเธอจะไม่ทิ้งแม่สามีไป และพร้อมที่จะดูแล นาโอมีอย่างดีจนกว่าชีวิตของเธอและนางจะหาไม่ นางรูธเป็นหญิงชาวต่างชาติก็เหมือนกับที่เราเป็นคนต่างชาติ แต่เราเองก็ยังได้รับโอกาสรับพระคุณจากพระเจ้าได้มาอยู่ในพระคุณของพระองค์ ทั้งนางรูธและตัวเราก็เป็นภาพของเจ้าสาวที่เอาจริงเอาจังในพระเจ้าและติดตามพระองค์ นางรูธเป็นคนหนึ่งที่ยอมละทิ้งทุกสิ่งเพื่อยืนหยัดความเชื่อของเธอ ให้เรามาดูเจ้าสาวคนที่4ด้วยกันนะคะ คือนางเอสเธอร์ เอสเธอร์นี่เป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจ เพราะเธอได้แต่งงานกับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เธอมีชัยชนะเหนือศัตรูและเหนือความกลัวที่เธอมีอยู่ ไม่เพียงแต่เธอใช้ความกล้าหาญที่เธอมีเท่านั้น เธอต้องแน่วแน่และอธิษฐานต่อพระเจ้า เธอขอวิธีจากพระเจ้าว่าเธอจะทำอย่างไรดีที่จะช่วยเหลือชนชาติของเธอคือชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และเมื่อเธออธิษฐานต่อพระเจ้า เธออดอาหารกับพระเจ้า พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเธอ เพราะโดยปกติแล้ว พระราชินีจะไม่สามารถเข้าเฝ้ากษัตริย์ได้ถ้ากษัตริย์ไม่อนุญาต เธอเข้าไปโดยพลการ แต่เธอมั่นใจว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาต เมื่อเธอทูลขอสิ่งนี้ต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงอนุญาตให้กษัตริย์นั้นเห็นด้วย และไม่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จึงเกิดเทศกาลปูริมขึ้นมา และนี่ทำให้พิสูจน์ได้ว่าเธอเป็นเจ้าสาวที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจการปกครองเหนือศัตรู เหนือสิ่งที่เรียกว่าอันตราย เธอพร้อมที่จะเสี่ยงอันตราย เธอยืนหยัด และเธอเป็นเจ้าสาวที่ มีความกล้าหาญที่แท้จริง โดยทั่วไปนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งงาน เราก็จะต้องมั่นหมายกันก่อน การมั่นหมายเป็นเรื่องของคนสองคนที่ตกลงใจกันแล้วว่า อนาคตจะใช้ชีวิตร่วมกัน เขาทั้งสองคนจึงยึดถือและรักสัญญานั้น จนถึงวันที่เขาได้แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน คำสัญญาที่เขาได้ให้มีต่อกันนั้น จะมีผลต่อเนื่องตลอดชีวิตการแต่งงานของเขาและการใช้ชีวิตร่วมกัน มีชายคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเข้าใจการมั่นหมายนี้ การมั่นหมายก็เหมือนกับการที่อิสราเอลได้มั่นหมายกับพระเจ้าในถิ่นทุรกันดาร ชายคนนี้ชื่อว่าเยเรมี เยเรมีมีความเข้าใจถึงพันธสัญญาที่พระเจ้านั้นทรงได้ทำกับอิสราเอลที่ภูเขาซีนาย สิ่งนี้ทำให้ชนชาติอิสราเอลได้ทำการมั่นหมายกับพระเจ้า พระเจ้าทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอ และชนชาติอิสราเอลเป็นดั่งคู่มั่นหมายเป็นดั่งเจ้าสาวที่ต้องยึดถือคำมั่นหมายนั้นตลอดชีวิตจนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา เราเองก็เป็นดั่งเจ้าสาวที่จะต้องยึดถือและรักษาสัญญานั้นจนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา จากพระธรรมเยเรมีบทที่2ข้อที่2นะคะ กล่าวว่าจงไปประกาศกรอกหูชาวกรุงเยรูซาเล็มว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเรายังจำความจงรักภักดีในวัยสาวของเจ้าได้ ความรักของเจ้าตอนเป็นเจ้าสาว เจ้าตามเราไปในถิ่นทุรกันดารในดินแดนที่ไม่ได้หว่านพืช อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือชายที่ชื่อโมเสส โมเสสได้บรรยายถึงเวลาที่พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ทำการมั่นหมายกับอิสราเอล คำมั่นสัญญาของพระเจ้า พันธสัญญาแห่งอิสราเอลได้เริ่มต้นที่ภูเขาซีนายเช่นเดียวกัน ในเวลานั้นอิสราเอลได้พบพระเจ้าเป็นครั้งแรก และภาพนี้เป็นภาพของการที่พระเจ้าได้เผยถึงพระสิริและการอัศจรรย์ เป็นภาพที่โยงถึงการที่พระเยซูคริสต์ จะได้เสด็จมาในวันสุดท้าย จากพระคัมภีร์อพยพบทที่ 19 ข้อที่ 5 กล่าวว่า ฉะนั้นถ้าพวกเจ้าฟังเสียงของเราจริงๆ และรักษาพันธสัญญาของเราไว้ พวกเจ้าจะเป็นของล้ำค่าของเราที่เราเลือกสรรจากท่ามกลางชนชาติทั้งปวง เพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา และในพระธรรมอพยพบทที่ 19 ข้อที่ 16 ถึง 19 กล่าวว่า อยู่มาพอรุ่งเช้าวันที่ 3 ก็เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบ มีเมฆหนาทึบปกคลุมภูเขานั้น กับมีเสียงแตรดังสนั่น จนประชาชนทุกคนในค่ายพากันกลัวจนตัวสั่น โมเสสก็นำประชาชนออกจากค่ายไปเข้าเฝ้าพระเจ้า พวกเขามายืนอยู่ที่ตีนเขา ภูเขาซีนายมีควันหุ้มอยู่ทั้งหมด เพราะพระยาเวห์เสด็จลงมาบนภูเขานั้นในเพลิง และควันก็พุ่งขึ้นเหมือนควันจากเตาเผา ภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อเสียงแตรยิ่งดังขึ้น โมเสสก็กราบทูล แล้วพระเจ้าตรัสตอบเป็นเสียงฟ้าร้อง ชีวิตของโมเสส การรับใช้โมเสสที่มีต่อชนชาติอิสราเอลและต่อพระเจ้า และสิ่งที่อิสราเอล ได้ ตั้งใจที่จะติดตามพระองค์ แม้บางครั้งพวกเขาจะหลุดหลงทางจากพระเจ้า แต่ความรักมั่นคงของพระเจ้า และการที่พระเจ้าทรงเลือกให้อิสราเอลเป็นภาพที่เปรียบเหมือนกับเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นั้น ได้สะท้อนให้เราเห็นว่า เมื่อพระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกแล้ว พระองค์จะทรงทำให้เราทั้งหลายเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ถูกชำระเหมือนดั่งคริสตจักรและเหมือนดั่งชีวิตเราทั้งหลาย ที่ชีวิตของเราจะถูกชำระทุกๆวัน จนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาอีกครั้ง พี่น้องทั้งหลายคะ เปิ้ลหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะสามารถ เคียงคู่และเป็นเจ้าสาวที่เพียบพร้อมในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันในบทที่ 4 ตอนที่ 2 ในหัวข้อ องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นองค์เจ้าบ่าว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอพี่น้อง มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ ในเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ